มาเบิ่งวิธีการให้อาหารครับผม
อืมให้อาหาร
ให้อาหารแต่ว่าปกติปกติสิให้กลางคืนดอก แต่มื้อนี้สิสาธิตให้เบิ่งครับเป็นบางส่วนครับผม
อ๋อ อ๋อสาธิตให้เบิ่งค่ะ ค่ะ
เฮาก็หว่านตามตัวปูนี่แหละ
อ๋อ
สมมุติว่าปูอยู่จั่งซี้เนาะ
ค่ะ
อ่าเฮาก็หว่านหว่านหัวอาหารไปบ่ต้องหว่านหลายดอก ครับปูตัวหนึงนี่กินอาหารประมาณ
อืม
สองสาม เม็ดก็อิ่มแล้วครับ
โอ้ ติเอ้า
แม่นครับ
คือน้อยแท้ โอ้ บ่เปลืองตั่วซั้นหนิ
บ่เปลืองบ่เปลือง
อืมนี่ค่ะ
หัวอาหารนี่นี่
หัวอาหารเป็นหัวอาหารของปลาดุก
ครับปลาดุกเล็กปลาดุกกลาง
อ๋อ ปลาดุก ปลาดุกเล็ก ปลาดุกกลาง
ใช้ได้ครับกินได้
อืมค่ะ บ่เปลืองเนาะ
ครับบ่เปลืองเฮาก็หว่านตามโตมันเลยคันมันออกมาหากิน
อืม
ครับผม เดี๋ยวมันสิกินของมันเองครับ
อืม บ่เปลืองตั่วนี้เนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันกลางเว็นบ่ค่อยออกปานใด
อืม บ่อละ บ่อละประมาณเท่าใดเกาะคะนี่
ตัวนี้บ่รับประมาณ ตัวนี้น่าสิร้อยกว่า
อืม
ครับร้อยกว่าตัว
อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โอ้นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งลักษณะมันกินน่ะ
พอพันธุ์พันธุ์นี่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  นี่นี่เบิ่งเบิ่งมันกินมันมันสิมันสิ
โอ้
หากินของมันจังซี่ล่ะนี่เนี่ย
อืม
แสดงว่าตัวนี้หิว
เอ้า
ตัวนี้หิวแห้งว่า
ไสล่ะ พู้นน่ะ เอาเอาเอา ยุ่มยำยุ่มยำ ไปไสน้อ
จับได้หรือยังนั่นเอ้า
อืม นั่นดิค่ะมันหนีบ
สงสารมันอยู่ไอ้กระดไอ้นี่
นี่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 เอามาเบิ่งตัวนี้ โอ้ ใส่ปาก
มันต้องรอให้ชุ่มน้ำจักหน่อยมันสิจับได้ ตัวนี้มันใหม่อยู่
อืม
อืมนั่นนี่แหละ เออ นี่แหละกินแล้วกิน้แล้ว
โอ นั่นเห็นเขาเอาเข้าปากเลยนั่นนั่น
กินเลย เห็นเลยเห็นเลย
หนีบเข้าปากเลย
อืม
ว้าย
ยิ่งถ้าเกิดว่าแตงกวาพวกนี้เฮาสับเป็นชิ้นน้อยๆลูกเต๋านี่ให้มันกินได้
เออ นั่นนั่นมันหนีบ คือจะเฮ็ดคือจั่งตะเกียบนี่ไหมคะนี่
แม่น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 
อืม
เอา
หนีบเข้าปากบ่นี่
ตัวไหนมากินก็กินก่อน
โอ้
ข้าวเย็นค่อยกินใหม่
อืม พู้นน่ะ
อืมอืมนั่นกินแล้ว กินแล้ว
โอ้ นี่เพิ่งเคยเห็นคือกัน
ครับผมน่าเบิ่งครับ มาเบิ่งอาหารให้อาหารปูยามมื้อแลงนี่โอ้ยเป็นตาเบิ่งเป็นตาออนซอน
อืม อื ม
เฮาก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งคือกันครับเดี๋ยวมาเลี้ยงปูเดี๋ยวมาอยู่บ้านเนี่ยๆออกมากินอาหารแสดงว่าเมื่อคืนนี่ผมเปิดน้ำถิ่ม
อืม อืม
<laughs> เปิดอาหารถิ่มน้ำให้หลายโพด
โอ้ นี่นี่
อืม ออกมากินเต็มเลย
อืม บ่เปลือง บ่เปลือง อืม ออกมาแล้ว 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 ได้กิน ได้กินอาหารออกมาแล้ว อืม
มันก็หาของมันไปเรื่อยแหละหากินของมันไปเรื่อย
แต่ว่ามันบ่เปื่อยง่ายแม่นบ่คะหัวอาหารนี่
บ่ค่อยเปื่อยง่ายปานใดครับแต่จนมันกินแล้วพู้นล่ะคันยามเช้านี่คันมันเหลือหลายเราก็เปิดน้ำออกแล้วก็ล้างออกมานำ
อืม อ๋อ
บ่งั้นก็เอาเอาที่ตักน้อยๆแล้วมาตักออกน้ำมันจั่งสิบ่เสียครับผม
อ๋ออ๋อ ค่ะ
อืมแสดงว่าออกมากินหลายตัวนี้เพราะหว่านหัวอาหารออกมาหลายเลย
อืม ออกมาหลายเลย
อืม
น่ะ
เป็นร้อยร้อยกว่าตัวอยู่นี่
พู้นน่ะ โอ้ หลายคักพู้นน่ะ
ร้อยถึงสองร้อยพู้นล่ะ คันมันบ่ออกเราก็บ่ต้องหว่าน หว่านสิตัวที่มันออกซะก่อนแล้วก็ค่อยมาให้มันใหม่
อืม อืม
มาซ้ำให้มันใหม่
หลายหลายหลาย ค่ะ ฝากถึงพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงปูแหน่ค่ะ ขอคำแนะนำ
ครับผม เอ่อ ผู้ใดอยากเลี้ยงปูนะครับผม มาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ฟาร์มเพียงพอฟาร์มปูนากาฬสินธุ์ครับผมคู่ละแปดสิบบาทครับผม
อืม
อันดับแรกเลยก็คือต้องเตรียมบ่อซะก่อน
ค่ะ
พอคุณเตรียมบ่อเสร็จแล้ว ถึงมาเอาแม่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไปลงครับ
ค่ะ
ขอให้เลี้ยงแล้วก็ให้มันตั้งท้องเลี้ยงให้รอด
อืมเลี้ยงให้รอดก่อนเนาะ
ครับแล้วผลผลิตสิตามมา ผลผลิตสิตามมา
อืม
คือคือคือภาพที่เห็นนี่แหละครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ ค่ะ
แต่อันดับแรกเลยก็คือ ฝากถึงว่าเราเลี้ยงยังไงมันถึงจะรอด มันก็ขึ้นอยู่กับอาหารเฮาให้นำครับผม
อืมค่ะ ค่ะ
อย่าไปเน้นหัวอาหารมากเกินไป
อืม
หัวอาหารมากเกินไปนี่
บ่บ่เปลืองเนาะ
ครับมันบ่เปลือง แต่ว่าคือมันสิง่ายไป เฮาก็ต้องมีพวกปลาดิบปลาหยังพร้อมเพิ่มแคลเซียมครับผม
อืม อ๋อค่ะเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะ
เป็นธรรมชาติครับ
ค่ะ
พวกผลไม้ก็ให้ได้เบิดนกยกเว้นสับปะรดอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับผู้ใดที่ต้องการอยากเลี้ยงปูเนาะค่ะก็ติดต่อได้ที่เบอร์บอกเบอร์แหน่ค่ะ
ครับมีมีเบอร์โทรมีเบอร์โทรอยู่ครับ ศูนย์เก้าหกหก ครับผม สี่หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์เก้า
ค่ะ
เพียงพอฟาร์มปูนากาฬสินธุ์ครับผม
อืม ค่ะ มีมีเฟซบ่ค่ะ
โดยชัย ชัยศรีสะเกษครับ Facebook พิมพ์คำว่าชัย
อืม
แล้วก็เว้นวรรคศรีสะเกษ
อืม
แล้วก็กดเป็นหมู่กันครับ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คำว่าเป็นหมู่กัน ชัยศรีสะเกษ ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ